สวัสดีครับ จากเพจโดรนครูคูณนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำพาโนรามาแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวลองทำกันเลยนะ อันดับแรกนะครับ บินโดรนเข้าไปที่อยู่ในจุดที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ต้องไม่อยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ ปิดโหมดสปอร์ตไปเสียนะครับ ต่อไปเข้าไปที่ ด้านขวานะครับ ใต้ปุ่มชัตเตอร์นะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ รูปกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปที่ photo นะครับ แล้วก็ไปเลือกพาโนรามานะครับ พาโนรามาก็จะมีสี่แบบนะครับ ให้เราเลือกแบบล่างสุดนะครับ อ่ะ แล้วก็กดออกแค่นี้เองครับ แล้วก็ ตั้งจุดศูนย์กลางตรงไหน นั่นคือกลางภาพนะครับ เพราะว่าเวลามันถ่ายนี่มันจะถ่ายสามช็อตนะครับ ช็อตกลางนี่คือกลางนะครับ แล้วก็มันจะถ่ายข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ มันก็จะเป็นสามภาพเอามาต่อกัน ถ้าเราเริ่มจากตรงไหน ตรงนั้นคือตรงกลางนะครับ โอเค ลองดูนะ อ่า มันก็จะถ่ายข้างบน แล้วก็ถ่ายข้างล่างนะครับ แล้วโปรแกรม แอปมันก็จะต่อของมันเองนะครับ เราเปิดดูได้นะครับ ติดมืดนิดนึงนะ โอเค เห็นไหมครับ มันก็ต่อกันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง แล้วก็ไฟล์ที่ได้มันก็จะมีไฟล์สองแบบ ไฟล์ที่ประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ มันจะเป็นสามภาพ แล้วเราไปต่อในโปรแกรมอีกที อันนั้นจะได้ความคมชัดสูงกว่า โอเคครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ จากเพจโดรนครูคูณ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ